ทักทายสบายดีทุกคนกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะเนี่ยกับพ่นโต๊กเลยเดี๋ยวเฮา้าไปรัดนะว่าทีมงานเฮาสีเลาะมาเลยเฮาเป็นคนไปรัดกับในพันใหญ่ในพันใหญ่รัดอยู่ทางพุ่นเฮา้ามาลัดอยู่ทางนี้เอ้าโอเคเนาะชิมาเลือดจีน่ากระทาลุ่นนกำกันนะทุกคนโอ้โหคนกระทอกเลยชินั่งนี่นะทุกคนว่าทีมงานทะเลาะเป็นคนมาแต่ก็มันมาทางทุ่งมแบบพอยยิงได้นะแต่ก็มันมาทางลุ่มแบบ ็นยิงได้อยู่โอเคนะสาจจะตามบนกันเราชิมียังมาเนาะ่นกระตกเลยทุกคนเป็นสิลั์นะ แต่ว่าทีมงานเทาก็ยังประธานมาห่อนเทาอยู่แต่ว่าจะไปลีพลนอยู่ใจบนะุหบวูวนะเทาก็พ่อรีรีทำเนี่ยแหละทำแน่นอนไอ้ตัวนี้นี่นี่นะโอ้ยนี่อินเสียงอ่ะน,น,นั่นมันนั่เหยียบงามุงงานใหม่อย่าได้ยุ่งลุม่มโป่งโป่งซีเมนแหละเพราะเมื่อวานนี้เทาก็ได้ยินแบบนี้น,น,นนะแต่ว่าพ้นมัน แสกเข้ามาแล้วมันบริ้งินจจกไอเทียงยังเป็นเสียงยังทีมงานทำมากแล้วนะเลาะจ่ายลุมเชิญเฮาเป็นพูสกัดยามไม่ขึ้นมาทั้งเทงนะแต่เพราะว่าในผ่านเฮาเแบบ ไปนางรัดอยู่ทางหนาแต่ว่าซองคนหลาะมาเลยส่วนเฮาเป็นผู้สกัดยันแบบว่าโมมันตื่นมันสิเรนึ้นมาเทิ่งนะนะทำแรนขึ้นมา,นะทาเทิงกับพอเฮ้าเนาะทำเรนไปพุ่นกับพอในผ่านแรนไปทางหนาเพราะว่าพักพูดตัวนี้มันมพักเดียวนะทุกคนมันเป็นแบบว่าลงไปหอดพุ่นก็คือเป็นหวยนะเอาแล้วพ้นไม่ถึงงานเอาโหอยู่รุมแต่ว่าได้ยินเสียงลูกพี่ใหญ่เขายิ้งเลย้ะ ในพันหญ่เฮานะแต่โูไปยิงยังน,น,นะทุกคนโหสองคนไปดักสองนะก็คือคอยกับในพันหญ่แต่ว่าคอยเป็นผู้เลาะตามจ่ใจนาะพาไปเลยอย่างมูปลาอย่ายังพวกสัตว์ป่าที่มันตื่นสองคนโหมันก็จะเล่นึ้นมาถึงกัพอเฮานะ่่่่่่่่่่่่่่่่่่เลยกับพ่อในพ่น,น่ห่่่่าโอ่ค่าล่่นนํากัน่่่่่่่่่น่ หากกินเลยได้โอ้หนี่นะหากกินเลยได้น้ำไมยไล่แล้วมันกินงงาี่มันกิน ขี่เย็นด้วยหินใหม่ไม่ใหม่่เลยอ้ามาหอดทีมงานเทาอลไวบันนี้ คือแบบโอมานนะมีแต่ว่านาพนและหัวนายใหญ่พนพ่ออีแดงแต่มันไปผักถึงนะแล้มันไปผักที่เฮาประเดานั้นมาดอยู่ผักสองนะมันไปหาเรามันถึกจุดเราอยู่เออคือแบบมาณนะทุกคนและเมื่อบอลแล้วบบนี้เขื่อนทับและพนก็พอพนมือนนี้ เฮโรดเฮโรดแม่งขับนั่นตะนนี่เฮจะได้เอาเนี่ยพันเฮจะได้เอานี่ตีวงใหม่ปะทำไมทเอาอนี้ไปเลยสองนักกนนักกนฮู้นไปเลยนักก้นนักกนนักก้นขี่นักกนขี่มันก็บนักหนำเนาะ ยั่งเยอะนี่โอ้ลายเ้ยน,แบบนี่นเดียวตัวนึงนี่อืมต้องเอาาข้ากระหอดบอล้วนได้ทุกคนนี่มาก่อนเขานะเดี๋ยวจะไปยา่ยามกรับเลยนะกรับเทียงใส่ไว้แต่ว่านนี่เพล่ดนี่เลยทำบอลเฮ้าอยู่นะทุกคนนี่ นอนได้ร้ายนะทำนี่ร้ายทำอยู่อยู่ติดกันนี่เฮ้ยไปเบืองกรับก่อนใส่ไว้แท่นี้แหละกรับก็ได้แต่๋ยวไ้ใส่ไก่นะเดี๋ยวมันถือหายแบนี้ลังแลกก็ใส่อยู่นี่พอถือนะทุกคนร้างนี้เป็นจะได้ ลังนี่ก็บประทือนะทุกคนว้าจะได้จำเจวเลยเมือนนี่นี่ยังคือเก่าอยู่ห้อยนู้ก็ะมิอหไรนี่แต่บ่ปิ่นนะโอ้ยอยู่ทางพุ่นลังหนึ่งนะใส่ไปกับประทือเห็นยังคือเก่าอยู่ถึอหรือจะได้ลังนี้นี่ลังนี้เรียบร้อยนะทุกคนถึอนะนี่ดินีู้งทองขาว โอ้ฮได้อ huh. ยู่เต็มหนึ่งเลยดิหนึ่งเขาก็ทุกคนมาหนิหนึ่งเขากินเขากินน้ำเลยเขื่อนทับด้มาหนิอยู่นี่ประมาเลยมาสัปดาห์ที่ได้กินเขาเห็นเลยโอ้ิกินเขายังกินชุบโจ๊กด้แต่นะนี่อันนี้เนาะยำ โอ้ยแม่แม่ปั่นเขากันทุกคนมาหอดกิ้วเขาในผ่านเป็นเปาโนจก่กอไโนนะไนโนตัวเดียวก่อยโนกิน เ้เอายินไหมครับผ่านเขาใช่ไหมนะนไลท์ตัวในไลท์ตัว่ามัน้ไปหนูไหมัวเดียง่ายแบ่งกันเอาอะไรตัอทางตัวมา่นเขาก่อนจะโรยก่อนพี่น oh well. ้องจามพุทก yeah. <laughs> ิน <by> ม <consulting> <ør> ั้งครับอืมเสร็จเรืยพี่น้องเลยในฟันวันที่ขากิลี ตลาดพานแต่มามาตรงจุดบ้านขามไปเถอะมันยุยู่ระวังรองโจลุงอ้กากเดดยังโอ้ยมาดเห็นยังเห็นน่อยโอ้ยตอนนี้เราเป็นขาดกินเียงกินเมียโอ้เฮ็ดไปไปทำทาอันนั้นสีนู้นเขาแล้วเนาะอ๋ออ๋ออเออา กินกินกินหองทองหองทกินอันนี้ออเขาไปเลยกินกินกัจะหูซึกอีกแล้วอ้านเลยเว้อเลาเแม่นบอหืมมีควบเลยอืมเป็นอะไรข้าว่ะบุคคโอ้ยังยันแท่แแล้ววันในผ่านไปพู้จนผู้จีจวนเราเบื่อกิน

กินตัวที่ตทวแด่นเฉยพวกนั่นนะไอิปอืมกินตัวทิ่มด้วยกินน้องทองหักเกีนย่ำแบกันไตุน้กำังตัวที่มเลยอืมซึ่ง้องหัวใจอืมไปเลยจนมาผู้รู้แล้วยังหลอกอีอเแื่ป่าแล้วห้าเข้าไปเลย จุดยืนนะหยุดบะไรคนค่อยไปดีแล้ติดผูกเขาก็ติดหานจินพางเงินท่านออ่อืมอืม่มึงถันอะเน่นานแล้วติดเตือนเมื่อให้พ่อยแม่กินติดหานหัวเลยยันอันนี้หรอ ตกทงได้ก็มีดทงยางครับครับมานี่เอายางลงไปกระแสะไปเบิดนเนาะใจเหนาะใจเหนาะไม่ยอมซาเราถึงว่าใกล้รวยวยจำยังจำยังเอาไปเจอเฮดโลดมาเนี่อฮะปีกนู้กระทุกเลยนะทุกคนหักก่อยเนาะมาพักกับชีกระโลดนี่ชีเครื่องชีกระหองมันยิ่งแสะ น้ำปลาแดงอุญญามันกินบวเบิดนะต้งกินชมอามาใส่นี่แหละเขายิ่นใส่เลยอ่ะกินเว้ยกินเขายินเอ็นใหญ่บ่ไหนาะเน่ะช่วปลาแดกช่วปลาแดกปลาเต่ากับเขาเอ็ดปลาแดนะทังวเลือดบ้นหันกระปุกนึงคข่หาที่กันกำหายน้ำสะอาดเสียบาน คนให้ก็ปุกเลือดมันเั่นเือพี่คนีตคหยกคือตุน้สะอาดยกกินตนน้ำแมรัยตุนน้ะเบียอยแล้วใครก็ยิ้นน้อยยกเครื่องให้น้ำสะอาดตลยอาอยู่ใครกินนีใครแบบรุ่นหนึ่งเละพี่พวกกินดีๆนี่แกหัวโหเราทำไมได้เรา โอกอกามาทุกคนมานกินข้าวกันบ้านนี่ก๋อยโนตัวเดียวนั่นแหละบนชยนามลายๆโนตัวเดียวนะบนน้นนี่แล้วอย่างโนตัวเดียวตลอดเ้ทำเพื่ออะไรบ่ไม่มมก็ต้องล้างบา้าน แต่มีรสหนามน่นนมาเลยนะผูอันตรายลงของาออมอนทะ <c oughs> ี่มันเหม่เแน่โอ้ยมันโมพุกอันใดมันมูยันงูจงอางมัดปบ๊ ให้ก็ไม่เสียงทีให้ก็นาเนาะออกล้วยังล้ให้นีอืมดเห็นบ่อืออืคเอาเอาผ้าปุดเบื้องอย่าันีอาอยามีอันนั้นเงินห้างโอ้มนาพ่ไปนะมนาันลอถ่ายอยู่อเจอว่าจะจ่เบื้องหวปได้ตัวนัก็ อืมน <c oughs> ุมไหมเยมาดูคนมุนเบ้อได้รันดูทำมาซ้งเกตเบิ้งเนี่ยในหันคนรุ่นนั้น,น,น,นมันไปทำปลาทำดงแล้แต่ว่าคนทำไมขมือนี้ปวดเสี่ยงดอกมันหลุดหลัลบเพิ่นนาพาเชื่องไอ้เชื่องกระดูกบอกกระดูกขึ้นไหมอาจเป็นเงินเป็นขับเรียกว่าใบนาพานั่นแหละคิดว่า นี่อีกแต่ไม่จอยไปเบิร์ตเลยนะยิงจัดแล้วมาเห็นนะนี่นะไายแมนมอไซค์ซื้อเบือละสามาใหญ่นินเดียอ้วาวโอเคทุกคนจิบมากกว่าจะยบเป็นตำลึงแล้วซื้อ่าประมาณนะจิบนี่กินนี่แหละปนนูใส่น,นามได้หลายสุดเอา้ามีแต่ทายจะตา้าจคลิปต่อไปนะว่าเฮาจิได้ยังและในพานเพื่อนจะพาคเคลื่อนที่ได้มไ้มนี่ไปอยู่แถวทำร้า,านอ่ะ ทำกระเตี้ยงหมอ้ดล้วนำาคนอยู่อยู่อยู่ย่ไปยู่คนบ่เนี่ยเขื่อนทำเตี้ยงนี้จะได้ก็ได้จะตามเมินนำกานทันทุนโอเคเล้วคืสั่งกินนามเหนวิศวะนอตตันหนาม